สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในวันนี้เราจะตรวจแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เตรียมแบบฝึกหัดกันมาให้พร้อมค่ะ สวัสดี
ค่ะวันนี้เฉลยแบบฝึกหัดหน่วยที่หกนะคะเรื่องคำพ้องต้องพิจารณาค่ะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่ สี่สิบสามนะคะอ่าพร้อมไหมเตรียมปากกาแดงไว้ให้พร้อมค่ะ พร้อมนะคะใครไม่ทันตรงไหนหยุดค้างเอาไว้นะคะแล้วก็ตรวจด้วยปากกาสีแดงด้วยนะคะแล้วครูจะเรียกตรวจ แบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะให้นักเรียนได้ตรวจด้วยนะคะถ้าไม่มีการตรวจนี้ไม่ได้นะคะแสดงว่านักเรียนไม่ตั้งใจไม่สนใจในที่จะเพิ่มเติมความรู้ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องตรวจด้วยนะคะอ่ะมาดูนะคะ ในเรื่องของคำพ้องต้องพิจารณาค่ะเรื่องของคำพ้องค่ะมีพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงนะคะอ่านักเรียนคะเอาหม้อเอาคำพวกนี้นะคะมาใส่ให้ตรงรูปด้วยนะคะแล้วก็อ่านว่าอย่างไรค่ะคำแรกค่ะสระผมเขียนอย่างนี้นะคะสระผมนะคะคำที่สองค่ะรูปสระอ่านว่ารูปสระนะคะรออาระนะคะต่อไปค่ะใบเสมานะคะอยู่ตามโบสถ์วัดนะคะอ่านักเรียนก็คงเคยเห็นนะคะใครไปวัด ต่อไปต้นสมเหมานะคะเขียนอย่างนี้นะคะต่อไปค่ะบาดพระนะคะต่อไปบาดแผลค่ะอ่าถ้าถูกก็กาถูกได้เลยนะจ๊ะลูกนะ ใครถูกกาถูกได้เลยค่ะอ่ะต่อไปค่ะ อ่ะหน้าต่อไปค่ะหน้าที่สี่สิบสี่นะคะอ่าดูคำนี้นะคะ อ่าซ่อมแซมนะคะซ่อมแซมเขียนอย่างนี้นะคะ ใครถูกกาถูกเลยนะคะช้อนส้อมเขียนอย่างนี้นะคะสอเสือนะคะอ่านว่าช้อนส้อมค่ะต่อไปค่ะข้อต่อไปอืม อ่าให้นักเรียนเขียนคำพ้องกับคำที่กำหนด ข้อละสามคำนะคะอ่าอย่างเช่นบาทนะคะมีอะไรบ้างคะเหรียญบาทหรือว่าตักบาทหรือว่าบิณฑบาตนะคะถ้าสันมีสันอะไรบ้างนะคะนักเรียนดูนะคะถ้านักเรียนมีก็กาถูกได้เลยนะคะอาจจะสลับข้อกันก็ได้นะคะสุขสันต์สีสันนะคะสร้างสรรค์นักเรียนเปิดพจนานุกรมดูได้นะคะอ่าตอนที่ทำไปเปิดพจนานุกรมบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าเปิดไปนี่เก่งมากนะคะเปิดดูด้วยนะคะว่าเขียนอย่างไรอ่านอย่างไรในหนังสือก็มีนะจ๊ะนักเรียนขา นำมาทำแบบฝึกหัดได้ค่ะพันธุ์ค่ะมีสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ พืชพันธุ์นะคะถ้าถูกก็กาถูกได้เลยนะคะลูกนะจันค่ะมีดอกไม้จันค่ะดอกจันนะคะเขียนแบบนี้น้ำจันเขียนแบบนี้อ่าเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ สารค่ะจากสารเข้าสารอาสาฬหบูชาคำนี้อ่านว่าอาสาฬหบูชานะคะ ไม่ใช่อาสาฬหะนะคะอาสาฬหบูชาค่ะ ต่อไปการนะคะมีกาญจนบุรีฤดูกาลการบ้านนะคะของใครถูกกาถูกได้เลยลูกนะ ต่อไปค่ะข้อต่อไปไม่ทันก็ เปิดอ่าค้างเอาไว้แล้วก็ดูนะคะตรงที่เฉลยค่ะ นักเรียนอ่านกลอนต่อไปนี้นะคะจากนั้นก็เขียนคำอ่านของคำที่ขีด เส้นเส้นใต้แล้ว ศึกษาความหมายจากพจนานุกรมนะคะอ่า ดูนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยก็ได้นะคะ กระบวนหนึ่งตัวเขียนไม่เปลี่ยนแปลก แต่อ่านแยกสองความตามวิถี วัดเขมาโกฏเขมา เพลาก็มี แต่ที่นี่ไปถึงท่าเพลาเย็น อ่ะต่อค่ะลูก ที่ริมเชิง ที่ริมเชิงสะเหลาภูผาใหญ่ ล้วนกอไผ่ ลำสล่างเสลา หิน ขอไปนะคะอ่านใหม่ค่ะ ที่ริมเชิงเส เสลาภูผาใหญ่ ล้วนกอไผ่ลำสล่างสะเหลาเห็น ต่อไปค่ะ หัดบวกปูนใบเสมา กว่าจะเป็นอ่าหน้าโฮเทน ลูกสเหมา ดูเพลาตาอ่าครูอ่านให้ฟังแล้วนำไปใส่ในหน้าที่สี่สิบห้าได้นะคะอ่า ข้อหนึ่งค่ะเขมาข้อสอง เขมาข้อสามเพเพลานะคะข้อสี่เพลาข้อห้า เสลาข้อหกสเหลาค่ะข้อ เจ็ด เสมาข้อแปดเสมานะคะอืมคำพ้องรูปพ้องเสียงนะคะเขียนเหมือนกันแต่อ่านผิดกันเขาเรียกว่าคำพ้องรูปนะคะอืมรูปรูปเหมือนกันนะคะ อ่านผิดกันความหมายก็ต่างกันด้วยค่ะต่อไปข้อสามนะคะให้นักเรียนเขียนคำพ้องในวงเล็บ เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะพระภิกษุบิณฑบาตเขียนแบบนี้นะจ๊ะอ่าคุณแม่ซื้อ ซื้อไม้จันเขียนแบบนี้นะคะนอนหนูการันค่ะผู้ที่มีสุ สุขภาพ ดีย่อมมีผิวพรรณเขียนแบบนี้นะคะพันรอหันนอนเนนนะคะ ต่อไปค่ะเขาเป็นคนเดียวที่ เขาเป็นคนเดียวซึ่งเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์นอนเนนการันนะคะบ้านจัดสรรสรรตัวนี้นะคะอ่าใครถูกก็ถูกเลยลูกอ่าข้อต่อไปค่ะนักเรียนแต่งประโยคนะคะอ่าแต่งประโยคจากคำพวกนี้ค่ะ อย่างเช่น หวงแหนกับจอกแหนเราก็แต่งเป็นประโยคได้นะคะอ่ามาดูคำว่าช้อนส้อมกับซ่อมแซมนักเรียนมีคำพวกนี้อยู่ในประโยคด้วยนะคะขีดเส้นใต้ด้วยคำ ว่าช้อนส้อมกับซ่อมแซมอ่าถ้ามีคำพวกนี้อยู่ในประโยคแล้วก็ได้ความหมายกาถูกนะคะลูกนะ อ่าข้อสองค่ะ อ่า เสเพล กับเพลนะคะเพลนะคะก็ถ้ามีคำพวกนี้อยู่นะคะก็กาถูกได้นะคะต่อไปน้ำไหลกับหลงไหลนะคะ อ่าขีดเส้นใต้คำพวกนี้ถ้ามีคำพวกนี้แล้วก็ได้ความหมายกาถูกเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำพ้องพ้องรูปนะคะคำที่เขียนเหมือนกันนะคะแต่อ่านออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกันด้วยต่อไปคำพ้องเสียงคำที่ออกเสียง เหมือนกันนะคะแต่เขียนต่างกันแล้วก็ความหมายก็ต่างกันด้วยนะคะอ่านักเรียนเข้าใจเขียนถูกก็ถูกนะคะต่อไปค่ะข้อต่อไปหน้าที่สี่สิบเจ็ดอ่าเขาบอกว่า ข้อหนึ่งถึงข้อนะข้อห้านะคะเขียนสะกดคำได้ถูกต้องข้อไหนเขียนสะกดคำได้ถูกต้องนะคะอ่า กลมมนนะคะเขียนแบบนี้นะคะ เวทมนต์นี้ต้องอ่าต่อต่อเต่ารอเรือการันนะลูกนะต่อเต่ารอเรือการันนะคะ ถ้าสวดมนต์นี้ไม่มีรอเรือการันนะคะต่อเต่าการันนะจ๊ะ อ่าน้ำมนต์น้ำมนต์ น้ำมนต์ต่อเต่าการันนะคะมนนอหนูค่ะ มนมอโอนอมนนอหนูนะคะต่อเต่าหรือว่าต่อเต่ารอเรือการันก็ได้นะคะต่อไปค่ะข้อสองค่ะ ที่ถูกก็คือบาทวิถีนะคะบาทหลวงนี่ต้องทอทหารลูกนะ อ่าต่อไป บ่วงบาทนี่ไม่มีกอไก่การันนะคะอ่าเปิดพจนานุกรมดูกันด้วยนะคะบิณฑบาตนะคะไม่มี รอเรือนะคะไม่มีรอเรืออ่าต่อไปข้อต่อไปค่ะข้อสาม อ่าตอบว่ากรอนการนะคะอ่า อ่าความหมายอ่าดูข้อนี้ค่ะราชการต้องเป็นลอลิงนะคะเป็นลอลิงค่ะแผนการค่ะ แผนการนะคะลูกนะอ่าแผนการนี้ไม่มีนอเนนการันนะคะ ต่อไปก็ป้อมพระการป้อมพระการนี้ ใช้ตัวลอจุลานะคะอ่าไม่ใช่ลอลิงนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ สี่นะคะ คัดสรรคัดสรรนี้สรหันนะลูกนะสรหันนะคะสันนี้ผิดนะคะ ต่อไปค่ะข้อสองสร้างสรรค์คอควายการันค่ะลูกคอควายการันต่อไปข้อสาม อ่า ข้อสามเลือกสรร อ๋อข้อสามข้อสามสุขสันต์ถูกแล้วนะคะต่อไปเลือกสรรนี้ไม่มี ไม่มีคอควายการันนะคะตอบข้อสามนะคะต่อ อ่ะดูข้อห้านะคะข้อห้าค่ะสัดส่วนค่ะสัดส่วนนี้ดอเด็กนะคะ อ่าต่อไปค่ะข้อสองตอบข้อสองนะคะสัจจะเขียนแบบนี้นะคะ ข้อห้าอ่าในข้อสามสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต้องวอแหวนการันนะคะ ซื่อสัตย์ต้องยอยักษ์การันนะจ๊ะอ่า ต่อไปดูข้อหกค่ะคนสมัยก่อนนิยมใช้ใช้อะไรเอ่ยครุตักน้ำนะคะจากบ่อมาใช้ครุก็คือสี่นะคะภาชนะสารรูปกลม กลมๆนะคะยาชันนั่นเองค่ะต่อไปค่ะใครตอบถูกถูกเลยนะคะข้อเจ็ดค่ะ อ่า ข้อเจ็ดพงหญ้ากอเขมขึ้นรกที่ริมหนองน้ำเขมก็คือไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งนะคะใครถูกกาถูกเลยค่ะต่อไปค่ะข้อแปดค่ะโรงแรมนี้มีสระน้ำขนาดใหญ่นะบริการลูกค้าตอบข้อสามนะคะแอ่งน้ำ ขนาดใหญ่นะคะต่อไปข้อเก้าค่ะ นักร้อง น้องร้องไห้เพราะถูกถูกอะไรคะถูกกรีกุ้งแทงนิ้วมือกรีกุ้งก็คือโครงเหล็กแหลมที่หัวกุ้งนะคะต่อไปค่ะข้อสิบค่ะเขาพบเหรียญเก่าแก่อยู่บน กองซากปรักหักพังนะคะปรักหักพังก็คือการหักนั่นเองค่ะอ่าหน่วยที่หกจบไปแล้วนะคะคำพ้องรูปพ้องเสียงคำพ้องนั่นเองนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะ ตรวจกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ